สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มาจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวมังกรลัคนามังกรจะเป็นยังไงกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวมังกรได้เป็นไพ่ The Temperance แล้วก็เป็นไพ่ ไนท์ถือเหรียญ ไนท์ถือดาบ Seven of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Cups ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นยังไงกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ โอเคสำหรับชาวมังกรดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรผิดปกติถอยหลังลงมานะครับ ก็ไปทับในเรือนนำหน้าลัคนาและไปทับกับดาวราหูเพื่อนเกลอด้วยนะทำให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรดีในเรื่องการเงิน แต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะการที่มีดาว ประจำตัวเดินโคจรถอยหลังทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความอึดอัดใจ มีความรู้สึกที่อาจจะดูแบบ คิดหรือทำอะไรมักจะพันตัวเองในเรื่องของความรู้สึกมากขึ้นนะครับ แล้วการที่ดาวเสาร์กับราหูเนี่ยเวลาโคจรร่วมกันเนี่ยนะทำให้เกิดความรู้สึกเป็นแบบอิทธิฤทธิ์มากเกิน อิทธิฤทธิ์เนี่ยหมายถึงแบบอืมคือเขาเรียกไงดีล่ะ มันไม่ใช่อิทธิฤทธิ์แบบปาฏิหาริย์แต่มันเป็นอิทธิฤทธิ์ในลักษณะของการที่แบบว่าเป็นความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากจนเกินไป เพราะดาวเสาร์กับราหูเนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์ทั้งคู่เลย เวลาโคจรร่วมกันเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกแบบเอ่ออึดอัดหรือมีอะไรที่อาจจะแบบทำตามใจตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมากขึ้นเกิดไหนถือ ดาบเกิดขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะในบางครั้งก็อาจจะดูแบบเงียบๆนิ่งๆทรงๆบ้างในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็อาการสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยครับเออบางทีมันก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะดูสวนทางกันนิดนึงแต่ในท้ายที่สุดนะครับยังไงก็คงต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เป็นอันดับแรกเลยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องคิดแล้วก็ไตร่ตรองอะไรหลายๆอย่างให้ดีให้รอบคอบกว่านี้นิดนึงในการตัดสินใจในสิ่งอื่นๆนะครับ พยายามอารมณ์อร่วยกันให้มากขึ้นจากไพ่ The Temperance Temperance หมายถึงการถ่ายเทระหว่างถ้วยหนึ่งไปยังอีกถ้วยหนึ่งนะครับ มันก็เลยอาจจะเป็นเหมือนลักษณะของการที่ชาวมังกรและก็ลัคนามังกรคงจะต้องพยายามปรับสมดุล balance ความรู้สึกของตัวเองหนักแน่นมั่นคงต่อความรู้สึกให้มากขึ้นคุณเองนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะ อาจจะอยู่ห่างไกลจากความรู้สึกในเรื่องของสภาวะจิตใจนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาวะอารมณ์ต่างๆกับความรู้สึกของคู่หรือเราอาจจะเป็น long distance relation ต่างๆอาจจะเป็นไปได้และความรักความสัมพันธ์อาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนเพราะ ตัวเราเองอาจจะยังมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับความรักมันดูไม่ ไม่โอเคเท่าไหร่ในบางครั้งที่เราอาจจะรู้สึกในจุดนั้นถึงบอกว่าต้อง balance สมดุลก่อนต้องหนักแน่นมั่นคงควบคุมอารมณ์แล้วทุกอย่างจะยังคงไปต่อได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร เพิ่มเติมกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่สองดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Justice นะครับแล้วก็หกถ้วย อัศวินถือไม้ ใบสุดท้ายนะครับแถวล่างได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับ The Magician นะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นยังไงกันต่อไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนในช่วงแรกอาจจะต้องค่อยๆตัดสินใจในเรื่องของการที่จะเลือกทางเดินบางครั้งคุณอาจจะมี choice หรือมีทางเลือกในเรื่องของการตัดสินใจอาจจะซ้ายดีหรือขวาดีในการตัดสินใจเพราะเราอาจจะยังมี passion ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังอยากไปต่อกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นเด็กถือถ้วยในบางครั้งความรักความสัมพันธ์มันต้องแบบ อินลึกในเรื่องของความรู้สึกที่มีให้แก่กันและกันมากขึ้นยังมีโอกาสนะครับที่ความรักความสัมพันธ์ยังคงไปต่อกับความรู้สึกที่ดีขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยรอดพ้นจากดาวเสาร์และราหูที่โคจรเล็งในช่วง ต้นเดือนนะครับตอนนี้ดาวศุกร์ได้โคจรเข้าสู่เรือนสุภะ สุภะเนี่ยหมายถึงครรลองชีวิตความสุขความสมหวังสิ่งดีๆการพัฒนาการเติบโตการต่อยอดนะครับและมีดาว ศุกร์เนี่ยโคจรไปอยู่ในตำแหน่งนี้ถึงแม้จะได้ตำแหน่งเป็นนิดนะครับก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่บอกไปจากเด็กถือถ้วยเนาะแต่มันก็ยังมี passion ดีๆความรู้สึกดีๆมี มีไพ่แบบนี้คือหกถ้วยความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองนะครับอาจจะดูรู้สึกว่ามันลำบากมันรู้สึกไม่ไม่ได้ดังใจมันมีความรู้สึกแบบเหมือนยังคงต้อง ต้องรู้สึกและเผชิญหน้ากับความยากลำบาก แต่ในท้ายที่สุดนะครับ โอกาสของความรักความสัมพันธ์มันจะปรับและเปลี่ยนแปลงได้จากไพ่ใบนี้เลยก็คือ Magician Magician คือการปรับและการเปลี่ยนแปลงนะ มันจะดีขึ้น มันจะพัฒนา มันจะเติบโต มันจะไปต่อกับความรู้สึกที่ดี แล้วก็มีไพ่หกถ้วยนะครับ มันก็คือความรักความสัมพันธ์ที่ชาวราศีมังกรจะได้รับการพัฒนาและการเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าไพ่หกถ้วยเป็นไพ่ของความรู้สึกที่เหมือนกับมีความรู้สึกดีๆ มอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันนะครับ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์อาจจะดูมีความสุขความสมหวังดีๆได้มากขึ้นนะครับ หรือบางครั้งความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะห่างไกลกันมีปัญหามีประเด็นกันไปในอดีตสุดท้าย ก็อาจจะกลับมาอยู่ในโหมดของความรู้สึกที่ดีร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ความรักก็โอเคขึ้นดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะสุขและสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับชาวมังกรเนาะทีนี้นะเรามาดูกันต่อนะสำหรับชาวมังกรลัคนามังกรกันต่อเลยนะครับ อิทธิพลของชาวมังกรลัคนามังกรนะครับ โอกาสของความสัมพันธ์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดี บางครั้งเราก็ต้อง balance สมดุลความรู้สึกและก็ตัดสินใจนะครับ ในเรื่องของการตัดสินใจให้ดี ให้พร้อม ให้สู้นะครับ แบบนั้น The Temperance เนาะ คือการถ่ายเท การปรับ การเปลี่ยนแปลง แล้วก็มี Knight ถือเหรียญมา เราอาจจะต้องพยายามหนักแน่น มั่นคง ความรู้สึก หรือ เอ่อ สิ่งที่เราอาจจะคิด แล้วก็ทำตัดสินใจ มันต้องให้เวลาในการเดินเดินต่อเดินหน้าต่อกับความรู้สึกที่ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณเองเนี่ยจะหนักแน่นมั่นคงขึ้น แต่ก็ปรับสมดุลได้เข้าที่เข้าทาง หรือเจรจาติดต่อคุยกันนะครับ ดีขึ้นพัฒนามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้น มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวมังกรลัคนามังกรเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ถ่ายเททุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้นนะ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีโอกาสของการลงตัว แล้วก็มีโอกาสของการกลับมา มีโอกาสของการที่จะได้รับความรู้สึกดีๆร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ อิทธิพลของชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรนะครับ ความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสของความสุขความสมหวังความหวือหวานะครับ ความรู้สึกสิ่งดีๆ ความชัดเจนนะ ยังพอที่จะเป็นไปในทางที่ดีได้เนาะ แค่อาจจะต้องควบคุมอารมณ์หลายๆสิ่งและพยายามปรับเปลี่ยนแปลงอย่าทำอะไรเหมือนเดิม เพราะผลลัพธ์มันจะได้แบบเดิม เพราะคุณไม่ได้ปรับและไม่ได้เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เป็น กันและกันคำว่าไม่เปลี่ยนแปลงในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าเราต้องเปลี่ยนตัวของตัวเองให้เป็นเวอร์ชันเอ่อเป็นคนอื่น แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นตัวเองที่เป็น new version ที่ดีกว่า อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณเองมากขึ้นนั่นเองนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั้นอาจจะทำให้ทุกอย่างโอเคขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะยังเป็นโอกาสดีๆให้กับชาวมังกรลัคนามังกรเดี๋ยวเรามาฟังในคลิปหน้าคลิปถัดไปกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ